ได้มาเบาๆวะ
ก็กราบสวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับช่องแล้วแต่ได้อีกแล้วนะคะ วันนี้คือ น้องเหียวคีแบบ ฝันไว้แบบ กระซิบมาแบบอยากให้วันว่างๆเปิดซิงว่าอย่างนี้นะ <laughs> ก็เลยแบบมาจัดให้นี่เขากำลังเตรียมถ่ายของเขาอยู่นะคะ แม่ก็รอคิวคนดังอย่างนี้แหละ เราต้องรอคิวเขาหน่อยเราไป
ของไอ้ก็โดนแล้วนะพี่
ใช่ไหม
ใช่โดนเปิดซิงเลย Aerox เพิ่งฮามชามมาใหม่ๆใช่
เอ้ยเมื่อกี้ใช่ไหมยกล้อไป
ที่ยกล้อไป
ไอ้บางคนหลังใช่ไหม
ใช่
แต่พื้นแตกไหมแตกไหม
แต่พื้นไม่แตกไม่แตกพวกนี้
ไม่แต่ก็มันเป็นรอยนี่ไงแต่รอยตัดไปแล้ว
เป็นรอยเดี๋ยวค่อยไปตัดออกเอา
นี่แหละของพี่นี่แหละก็คือให้เต็มที่เลยเราสุดอยู่แล้วเราก็ให้วันว่างๆเต็มที่กับน้องเหียวคีของเราเลยนะคะ
Okay.
ไปรอเขาก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยมาให้แกแบบจัดให้หนักๆเลยก็จะมีลุงแซมมีพี่โอมสายชิวด้วยนี้ก็เขาถ่ายของเขากันเสร็จแล้วตอนนี้ก็ตาเราแล้วกันเนาะ ตาเรามาดิมาเถอะ
สวัสดีครับผมเบิร์ดวันว่างนะครับเอ้าไอ้เหี้ยไม่ใช่ช่องนี้หว่าช่องแล้วแต่ด้าเหี้ยวันนี้ได้ให้เกียรต
ได้หมดเท่าไหร่ได้หมด
ิแล้วแต่ด้านะครับมาลองดูเดี๋ยวลองไอ Aerox ก่อนว่าจะยกแบบ step ไวมากๆเป็นไง Let's go ไปเลย
ไปจัดเลย
เดี๋ยวมึงดูนี่ มึงปล่อยมึงใช้ลุงแซมกูเหรอ
เออปล่อย
มึงใช้ลุงแซมกูเข็นรถ
ตากล้องมึงตามมาเลย
ยกแรงว่ะ
ไอ้เหี้ยรถคันนี้ไม่เหมาะสมมัน
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เราสุดไหนแล้วก็เอาให้มันสุดไป มันมาขนาดนี้แล้วก็เอา
เราสุดไง เฮ้ยเมื่อกี้แม่งยกไอ้นี่มันยังไม่ได้ผมขอเว็บคันนี้หน่อยแล้วกันรถใครวะ
เฮ้ยทำแรงมาเฮ้ย
เอาจริงว่ะเอาจริงเอาจริงว่ะ เฮ้ยเขาแต่งเต็มนะเว้ยเขาแต่งเต็มนะ
วอดเฉยเลย
ไม่น่ารอดแล้วมันยกไม่ได้หรอกคันนี้มันยาก
โอ้ยเลย
เอาให้กูมาลองรถไงสัตว์ไปเต็มระบบเดี๋ยววะ จบคลิปเพียงเท่านี้ไอสัตว์เหนื่อย รถแม่งแรงจริง ขอบคุณสปอนเซอร์ใหญ่เรา เอากูมาทำเหี้ยอะไรอีกเนี่ยคลิปเนี้ย
โอ้ยไม่สุดเลยนะ
ใช่ยังไม่สุดแล้ว
โอ้ยเราอุตส่าห์วางแผนไว้ว่าจะสุดกว่านี้แต่ไม่ยังไม่ครึ่งเลย
ต้องให้ซ้อนไง
โอ้บอก
มึงเอารถทำแต่งเต็มมาเหี้ยมาให้กูลงสุดป่าวะ กูจัดให้เต็มระบบอยู่แล้ว
ใส่รูปด้วยนะ
รถทำลูกด้วย ถึงแม่งไปเนี่ย
อ๋อคืออันนี้คือพักใช่ไหม
ครับ
พักเหนื่อย
เฮ้ยขนาดตูดยังเหมือนเนียนอ่ะอันนี้ ขนาดตูด
เบอร์หนึ่งน้ำมันอยู่แล้วกูอ่ะ โอเค let's go number one
ไม่ลื่นไม่ลื่นพี่
กูบอกได้เลย ยกล้อกูเบอร์หนึ่ง number one อยู่แล้ว ช่องดาร่านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย กดไปติดตามแอดแอดแอดดูแอดเลยแอดอะไร
ด้า มันง่ายแอดอะไร
แอดป้ามีแอดป้า
แอดอะไร
แอดที่อะไรสักอย่างแอดจะหาดูแล้วไปต่อเลยนะว่าเราเต็มระบบแล้ว
โอ้พี่แกสุดจริงว่ะเฮ้ยจริง
สุดเลยพี่
เออสุด
สุดบางคนผมแล้ว มันไม่หักหรอกพี่มันไม่หักมันไม่หักหรอก
ทำอะไรของแกนะ พังไหมออยเอาพังไหมอ่ะ มันตีหน้าได้ด้วยนะ
หน้าอย่างได้
ไอ้ออยบอกกูไม่น่ามาเลย เดี๋ยว ไอ้ถ้ามันล้มมาอย่างงี้วะ โอ้ไปเราไปเจ็ตสกีต่อ
เออ แสงน่าจะหมดแล้วแหละพี่
ร้อนๆน่าจะเหนื่อยแล้วแหละดูจากแกหอบแล้ว เป็นหอบผืดแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปเจ็ตสกีต่อแล้วกันไปดูพวกพี่โอมเล่นน้ำกันไป
โอเคพี่
เหนื่อยสัตว์
พอเถอะ <laughs> รถจะพังแล้วพี่ อ่ะ
Let's go อย่าไปเจอกันเลยพายเมียไอโอม
ฝั่งนี้มีด้วย ฝั่งนี้มีไอ้ที่
Let's go อย่าไปเจอกันเลย
มันเปื้อนหรือเป็นขี้กากตูดอะ
เฮ้ยจะอ้วกจะอ้วกไม่เป็น
โอ้ยเดี๋ยวเหลืองเดี๋ยวเหลืองไม่เอาไม่เอาว้าวว้าว
ใครอ่ะ
เจเจพี่เจเลยเหรอ
ไม่อันนี้เจเล่นะเจเล่
ไม่ใช่เจเจตลินใช่ไหม
เจเล่นะ
ไหนลูกแซมอยู่ไหนนี่
อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้
อ๋ออยู่นี่
ไม่อยากลง
พุ่งบักฮานี่ไงโพสบังหัวลูกแซมเลยเหรอ
ออกไปถอยออกไป
ถอยถอยเขาจะถ่ายคลิปโอ้ผู้เรื่องเลย
ไม่อยากลงคอยลงตอนสนามรายการใหญ่ไง
ใช่เราต้องลงงานใหญ่ๆงานเล็กเราไม่เอาเนาะ
ไม่งานไหนเราก็ไม่ลง
เดี๋ยวลุงแซมจะจัดเจ็ตสกียี่ห้อดูคาตี้821มาลงโชว์เลย
จัดไป
ไปลุงแซม
ไม่เอามันแพงไม่มีเงิน
ไม่เอา
ลุงแซมมากลัวอะไรแค่นี้
กลัวไม่มี
ชิว
โอเค
เงินซ่อมนี่เลย
ๆเรานี่สายถอกนี่บิดหมดไปนี่
ใส่แต่เสื้อเขาเฉยๆ
เอาไปดูพี่เจพี่เจพี่เจ
พี่เจเจตลินเอ้ยเจเล่เจเล่
เจอะไรนะเจเล่พี่เจเล่พี่เจเล่โชว์อีกสักรอบสิ ไปดูพี่เจเล่
พี่เจงใส่แพ้น้ำบุรีรัมย์เนาะนั่นมันดำกว่าเก่า
เอาไว้แล้วก็ให้พี่ฝรั่งขี่ด้วย พี่วิทูลใช่ใช่ วิสด้วยนะเราต้องออกเสียง accent ให้ถูกนะ เอาเธอทีเดียว
โอ้ทำไมขโมยกัน
เย้
แค่ยืม
โอ้ยโอ้ยให้พี่แกขี่หน่อยให้พี่วิทูลขี่หน่อยเร็ว โอ้ย โอ้ยโอ้ยให้พี่ทูลขี่หน่อยให้พี่นี่ขี่หน่อย ใช่ใช่ พี่เจมส์ใช่ไหมอ๋อพี่เจมส์ ให้พี่เจมส์ขี่หน่อยเร็ว
เราใช้น้อยอัดหมดปอกนะครับแล้วก็เดี๋ยวมี GoPro ติดไว้ด้วย
อ๋อจะให้น้อยขับก่อนเหรอ
ออยเป็นคน
โอเคโอเค
กดสวิตช์การตอนน้อยถ่ายเลย
ขึ้นเมมอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเนยขึ้นเฮ้ยไปต่อไปฝรั่งโชว์หน่อยฝรั่งทอง ไหนข้างล่างเลยพี่
สระผม
กับโดนเรือ
มันสระผม บ้านบุรีรัมย์น้ำไม่ไหลใช่ไหมอาบนี่นะห้ามไปอาบน้ำที่บ้านนะ อาบนี่เลย
ไล่สัตว์แม่งไง
โอเคขี้ใส่นี่ด้วยเลย
เจมบอกพยายามเจมดูกล้องด้วยนะ
เจ็บปะ อุ้ยเจ็บ
อาบน้ำเปล่า
โอ้จับปุ๊บขี่ได้ปั๊บเลยเว้ย ได้อยู่ได้อยู่สุดละ
เอาซูมไม่ได้วะ กล้องซูมไหม เอาฝรั่งด้วยซูมหน่อย เป็นน้ำมันน่าเล่น อาทิตย์
โอ้ ฝรั่งสุดทุกอย่างจริงๆเว้ย สุดจริงสุดจริง เร็วๆกลับบ้านจะได้ไม่ต้องใช้น้ำใช่ใช่ ใช้น้ำบ้านแทน
อะไรวะ ใครวะเมียมึงเหรอ ใช่เหรอ ดูกันปะ
เดี๋ยว สบู่ไม่ถอดเสื้อมันยังไงวะเฮ้ย
เฮ้ยมันเล็กเลยดิ เฮ้ย
ล้างเลยล้างเลย
เมียมึงเล่นกูได้สัตว์
ไม่เดี๋ยวจะไม่ได้นั้นไม่มีน้ำอาบก็อาบนี่แหละ
ไม่เมียมึงเล่นกูได้
หวังดีเนี่ยหวังดีระวังดีนะคลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะก็ มันจริงๆเราไม่มันคือเขาอ่ะมันเราอ่ะนั่งดูนะน้อง ก็โอเคค่ะลาไปก่อนเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ